ก็สวัสดีครับ ผมต๊ะบัง Channel นะครับ วันนี้ก็พอดีเพื่อนกับรุ่นพี่ผมซื้อ KR มานะครับ ก็ว่าจะลองขับให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขับได้หรือเปล่า เพราะผมไม่ได้ขับรถคาร์ทมานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเสียงท่อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบนอกก่อนนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงครับ นี่ครับ ก็ไม่ต้องบอกราคาดีกว่าครับ รถก็เก็บสภาพมาแล้วนิดหน่อยนะครับ ก่อนไปสตาร์ทให้ฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต๊ะบัง Channel ด้วยนะครับ ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ขอสตาร์ทแป๊บนึงก็มาครับติดเครื่องแล้วนะครับก็ฟังเสียงท่อเสียงหวานๆของ KR นะครับ คันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็มาถ่ายขับให้ดูเฉยๆเป็นท่อนาเล็กเมืองนนท์นะครับ ฟังเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูนิดนึงครับ พอคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวโดนด่านะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขับให้ดูครับ ขอติดกล้องก่อนครับ ก็มาแล้วครับ ติด กล้องติดหมวกแล้ว ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยไม่มีกระจก ก็ผมจะไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีกระจกผมมองไม่เห็นนะครับ ขับไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ผมไม่เคยขับ KR แบบจริงจังมาก่อนนะครับ ก็สเปคเครื่องผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนเพิ่งซื้อมานะครับ ก็ว่าจะถ่ายรีวิวครับ พอดีพรุ่งนี้เพื่อนจะไปทหารแล้วก็เลยยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายวันอื่น ผมให้เพื่อนๆคอมเมนต์ดีกว่าว่าอยากให้ผมรีวิวไหมคันนี้ ผมจะถ่ายลงแค่ลองขับให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลองให้ดูผมจะขับเร็วไม่มากนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขับรถคาร์ทนะครับ แทบจะไม่ได้ขับมานานแล้วนะครับ ผมกลัวเอารถไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมจะเป็นคนอย่างเงี้ยแหละครับ รู้ limit ตัวเองว่าจะเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่นะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้มันไม่ใช่รถเรา เราไม่รู้ว่ากำลังเครื่องแม่งขนาดไหน ถ้ามันเป็นรถเราใช่ไหม เราก็กล้าลองนะครับ รถเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวบิดให้ดูนิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครอยากทำรถก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อทางช่องทางไหนก็ได้นะครับ หรือคอมเมนต์มาบอกหรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองสักหน่อยดีกว่า ลองหน่อยลองหน่อย เฮ้ยวาวเปิด แรงแรงจริง แรงจริงครับ เริ่มหลงรักแล้ว เริ่มอยากได้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ เป็นรถในฝันเลยนะครับ KR เนี่ยผมว่าทุกคนแม่งอยากได้ เบาๆหน่อย ตรงนี้เขตโรงพักนะครับเบาๆหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ความรู้เท่าไหร่นะครับเพราะใครชอบรถซิ่งก็กดติดตามไว้นะครับ ไอคลิปความรู้ผมมามีให้ตลอดนะครับพยายามทำให้มากที่สุดนะครับก็วันนี้มาสนุกสนุกกันครับชิวๆ ก็อีกสักนิดหน่อย พอประมาณนะครับเพราะว่ารถเพื่อนบอกว่าเบรกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ค่อยๆครับไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ พอให้ได้ฟังเสียงเฉยๆเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูอีกทีนึงก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีดราม่ากันนิดหน่อยพอครับ ก็คลิปมีประมาณนี้ครับไม่เยอะให้ดู KR นะครับ สักวันหนึ่งผมต้องมีไว้ในครอบครองให้ได้ ไม่มีกระจกก็ใจเย็นเหมือนเดิมครับเพื่อนๆขับรถระมัดระวังกันด้วย โอเคครับว่าคลิปมีประมาณเท่านี้นะครับ มาขับให้ดูพอสนุกสนุกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปให้ผมขับรถ อะไรแบบนี้นะครับแบบให้ลองรถใครก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต๊ะบัง Channel ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจของผมนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าใครอยากทำรถก็ติดต่อมาได้นะครับรับอยู่นะครับเข้ามาคุยกันได้เข้ามาคุยกันก่อนได้ว่าทำสเปคไหนหรือว่าสอบถามเรื่องอะไรไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาได้ครับพร้อมตอบครับยินดีตอบทุกคนนะครับ พอแล้วครับ ชอบมากเลย เสียงแม่งหวานดีนะเพื่อนๆ โอเคก็คลิปมีประมาณเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายวู้ฮู้